บ้างเอ่ย
เดี๋ยวมีรางวัล
เอ
เดี๋ยวมีรางวัล
มีรางวัลให้นะใครจะเป็นอาสาสมัครใครกล้าหาญออกมาเต้น
อ่า เดี๋ยวมีรางวัลใครออกมาเต้นนะมีรางวัลอ่า
อ่า
นี่
นี่
อ่า
<laughs> มีจำนวนจำกัดอ่
อ่า
ใครอ
า
น้องบูธเร็ว
ยากกินช็อกโกแลตบ้างเอ่ยอาวุธ กล้าหาญหน่อยลูกอ่าเพราะวุฒิจำท่าเต้นได้อ่ามา แล้วออกมานำพี่ๆเรา อ่าตบมือให้น้องวุฒิหน่อยเก่งมาก
เอ้ ย
เดี๋ยวเราจะช่วยกันเต้น
อ่าเราจะ sample กันก่อน เราจะ
อ่า
อ่า sample นะ
sample กันก่อน อ่า เรายืนขึ้นด้วยกันดีไหมคะทุกคน เดี๋ยวเพลงนี้เดี๋ยวก่อน
จับให้
เอาอีกคนนึงได้ไหมอะคะ อันนั้นน่ะนั่นน่ะอ๋อคนนั้นคราวนั้นไม่ได้มาค่ะไม่มีไรคราวนี้ลองดูอ่ะ
อ่า อ่าทุกคนยืนขึ้นแล้วยืนขึ้น
เรายืนขึ้นนะคะ เรายืนขึ้น
มองไม่เห็นน้องบุ๊ท
ตะวันน่ะจำได้ไหมลูก
อยากให้น้องบุ๊ทเต้นให้ดูก่อนรอบหนึ่ง
อ่าอ่า
ยืนค่ะ อ่า
อีกครั้งหนึ่งหาดทรายสวยงาม
ทะเลสวยงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมูปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล นั่นแหละฝีพระหัตถ์ พระเจ้าทรงสร้างไว้ ให้เราชื่นใจ ยามเมื่อได้ชื่นชม ให้เราชื่นใจ ยามเมื่อได้ชื่นชม